เจาะลึกชีวิตหลังแต่งงานของคิมเบอร์ลี่ ยกให้หนุ่มหมากเป็นเบาะในชีวิต พูดถึงสามีฟังแล้วใจฟูหนักมากค่ะ
What deep down I felt for you.
ยิ่งแต่งยิ่งหวานกันจริงๆค่ะสำหรับคู่รักพระนางซุปตาหมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสค่ะ จากคู่จิ้นในวันนั้นค่ะ วันนี้กลายเป็นคู่ชีวิตเป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะ ส่วนข่าวดีในเรื่องทายาทที่หลายๆคนรอคอยค่ะ ทั้งคู่บอกชัดเจนแล้วนะคะว่าขอเวลาเที่ยวเวลาอยู่ด้วยกันอีกสองปีค่ะ ถึงจะมีสมาชิกตัวน้อยๆค่ะ และล่าสุดค่ะสาวคิมเบอร์ลี่เองก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Vogue Thailand เจาะลึกชีวิตหลังแต่งงานในวัย สามสิบสอง ปี และพูดถึงสามีสุด love คนนี้ด้วยว่า พี่หมากคือ safe zone เขาเป็นเหมือนเบาะในชีวิต เป็น support system ของคิมค่ะ เขาช่วย support ความรู้สึก คิมรู้สึกว่าคิมมีจิตใจเข้มแข็งขึ้น เพราะเขาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตทำให้รู้สึกว่าเคลียร์ได้ it's okay เขาสอนให้เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันจะโอเค อีกที่หนึ่งก็คือบ้าน อยู่บ้านแล้วรู้สึกว่านี่คือที่ของเรา เราทิ้งตัวได้เป็นตัวเองได้เต็มที่ค่ะ ส่วนแผนการทำงานปีนี้ สาวคิมบอกว่าขยันขึ้น รับละครสองเรื่อง อยู่ในระหว่างพัฒนาบทค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมตัว แต่ขอไปฮันนีมูนก่อนค่ะ
Nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be.